สวัสดีเพื่อนนักเทรดมือใหม่ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้เราจะพูดคุยกันต่อเนื่องนะถึงวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันการเทรดนะครับ OKX เนาะในฟังก์ชันของตัว Spot นะครับซึ่ง Spot เนี่ยก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยๆนะครับหลายๆอย่างเลยสำหรับมือใหม่เนี่ยที่ต้องรู้เนาะก็คือการ search หานะครับพวกเหรียญที่เราต้องการจะเทรดนะครับเทียบกับในฝั่งของ ยู เอส ดี ที ที่เป็น stable coin นะฮะแล้วก็ลักษณะคำสั่งแต่ละรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น limit นะ market นะครับแล้วก็การตั้ง ที พี หรือว่า take profit แล้วก็การตั้ง stop loss นะครับหรือว่า เอส แอล นั่นเองนะครับรายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวรีบดูกันในคลิปครับ เราเข้าไปตัวหน้าแอปพลิเคชันของ OKX แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้า Home นะ ซึ่งหน้า Home เนี่ยจะมีคีย์ลัดต่างๆ ที่เราสามารถเข้าไปใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ได้เร็วขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Deposit นะครับ พี ทู พี Trading นะครับ ที่เราสอนเพื่อนไปในคลิปก่อนหน้าก็สามารถไปดูได้เนาะในการแลกเงินเข้ามาเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วก็ภาพรวมของพอร์ตเนาะที่เขามีการ record ให้เราทั้งภาพ month หก month นะครับ ภาพ week ภาพ day เนาะเพื่อนสามารถเข้าไปดูตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับในหน้า Home ด้านล่างเนี่ยก็จะมี Favorite นะครับที่เราสามารถเลือกกดเข้าไปเทรดได้เลย อย่างเช่น top ด้วย top gainer ต่างๆนะครับ แล้วก็ในฝั่ง hot ก็คือเหรียญที่แบบว่าร้อนแรงนะตอนนั้นนะครับ gainer นะครับ เหรียญใหม่นะครับที่เพิ่ง listing อะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถมากดคีย์ลัดตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมจะกด โอ เค บี ให้ดูนะ พอกดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็อยู่ที่หน้ากราฟนะครับ เข้ามาที่หน้ากราฟแล้วด้านล่างเนี่ยก็จะมีเทรดให้เราสามารถเลือกกดเทรดได้เลยนะครับ คราวนี้ก่อนอื่นที่จะไปเริ่มในฝั่งฟังก์ชัน spot กันเนาะ ผมอยากจะพูดคุยถึงวิธีการโยกย้ายเงินก่อนว่าสมมุติเนี่ยถ้าเรามีการแลกเงินเข้ามาในฝั่ง พี ทู พี Trading นะครับ เงินจะมาอยู่ใน Funding ก่อน ซึ่งเพื่อนเนี่ยจะต้องทำการ transfer นะ กด transfer ตรงนี้ แล้วก็โยกย้ายเงินมาที่ Trading นะครับ ให้พร้อมก่อนในการเทรด เพราะว่าถ้าเกิดเงินอยู่ใน Funding เนี่ยเรายังไม่สามารถเทรดได้นะครับ อ่ะ คราวนี้พอเรามีใน Trading ละเราก็ไปเลือกเทรดด้านล่างนะครับ เข้ามาที่เทรดปุ๊บนะครับ มันจะ automatic เข้ามาที่ spot เลยนะครับ อ่า เราสามารถกดเบิ้ลอีกทีหนึ่งก็ได้ ถ้าเกิดอยากจะเข้าไปเทรดในตลาดอื่น ไม่ว่าจะเป็นในฝั่ง Future Perpetual นะครับ ในฝั่งของ Copy Trade ด้วย แล้วก็ Trading Bot ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาคลิปเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆนะครับ คราวนี้พอเข้ามาที่หน้า spot เสร็จปุ๊บเนาะ สิ่งที่เราต้องรู้เลย ซ้ายบนเนี่ยคือเหรียญที่เราสามารถเลือกในการเทรดได้นะครับ ซึ่งพอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมี Favorite All นะครับ Top นะครับ Meme พี โอ ดับเบิลยู ฮ่องกง concept อะไรต่างๆเนาะ ก็สามารถมาเลือกได้ Layer หนึ่ง Layer สอง อะไรเงี้ยนะครับ Favorite เนี่ยผมก็จะใส่ไว้ก็จะมีเหรียญที่แบบเอ้ยผมชอบดูอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ บี ที ซี เนี่ยเรากดเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้าตัว Spot Trading แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมี Margin Trading ให้เราเลือกเทรดเนาะ ซึ่งเดี๋ยวจะไปคุยในคลิปถัดไปนะครับ มาดูในฝั่ง Spot ก่อน ด้านบนเนี่ยจะมี บี ที ซี slash ยู ดี ที ก็คือเหรียญที่เราต้องการจะเข้าไปเทรดเนี่ยคือ บี ที ซี ใช่ไหม แล้วก็เหรียญที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็คือ ยู ดี ที ก็คือเราต้องเลือกอันบนนะครับ แต่ถ้าเกิดบางคนมี ยู ดี ซี ในการเทรดเนี่ยเราก็เลือกอันล่างเนาะ อันที่สองนะครับในการที่เข้าไปเทรดในตลาด spot นะครับ อ่ะเลือกอันแรกกันปุ๊บ เข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นหน้าเดิมเนาะที่เมื่อกี้มัน automatic เข้ามานะครับด้านขวาเนี่ยจะเป็น bid offer ก็คือสีแดงเนี่ยเป็น offer ก็คือคนตั้งขายนะครับตั้งขายตั้งรอขายอยู่ราคาถ้าเพื่อนสังเกตเนี่ยมันจะไล่ขึ้นไปเห็นไหมจากน้อยอยู่ด้านล่างขึ้นมาด้านบน แล้วก็ในฝั่งของ bid เนี่ยคือคนที่ตั้งซื้อด้านล่างเนี่ยราคามันจะไล่เนาะลงมานะครับไล่ลงมาก็คือตั้งรอจากราคาสูงลงมาราคาต่ำเนี่ยแหละว่าเฮ้ยจะซื้อราคาไหนจะขายราคาไหน อันนี้เขาเรียกว่า bid offer นะครับขยับมาด้านซ้ายนะครับสิ่งเราต้องรู้เลยคือ buy กับ sell คือฟังก์ชันในการที่จะเฮ้ยเริ่มซื้อกับฟังก์ชันที่จะเอาของที่ซื้อไปละมาขายนะครับเนี่ยก็จะมี buy กับ sell นะครับแล้วก็คำสั่งด้านล่างประเภทเนี่ยจะมีหลายแบบนะครับให้เราเลือกใช้แต่หลักๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้อยู่ สอง อันก็คือ limit กับ market นะครับเดี๋ยวเริ่มที่ limit ก่อนแล้วกัน limit เนี่ยจะเป็นการตั้งโซนราคานะครับที่เราจะทำการซื้อนะครับแล้วก็ขายในฟังก์ชัน sell เนาะซึ่งเราสามารถเลือก price ราคาได้เลยอ่ะที่เราจะทำการตั้งซื้อนะอย่างเช่นตอนนี้ราคาอยู่ที่ สองแปด หกสามห้า ใช่ไหมเราอาจจะตั้ง สองแปดห้าศูนย์ศูนย์ ก็ได้ นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีคำว่า amount ใช่ไหมเป็น บี ที ซี แล้วก็ total เป็น ยู เอส ดี ที เขาจะมีการคำนวณให้เราเนาะทั้งสอง สองรูปแบบนะครับซึ่งเราสามารถเลือกเป็นจำนวนเงินที่เรามีก็ได้นะตามเปอร์เซ็นต์ตรงนี้รูดได้นะครับรูดได้ซึ่งปริมาณเงินมันก็จะเปลี่ยนไปตามเปอร์เซ็นต์เห็นไหมมันจะคำนวณให้อ่าเนี่ยพันสองพอรูดมาเต็ม max ก็จะเป็นพันเจ็ดยี่สิบสองนะครับซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ผมจะกรอกด้านล่างให้เพื่อนเห็นนะห้าร้อยก็ได้ เขาก็จะคำนวณ บี ที ซี ให้เราด้านบนเห็นไหมเราก็กดไปเลยกด buy ปุ๊บแล้วก็จะมีในฝั่งของตัว ที พี stop loss ขึ้นมาเราสามารถเลือกกดขึ้นขึ้นแล้วก็หดหดลงได้เนาะซึ่งตรงนี้วิธีการตั้งนะเดี๋ยวสอนเพื่อนๆนะครับก็คือ ที พี เนี่ยมันจะเป็นการตั้งขายนะครับตั้งตั้งรอขายอะไรเงี้ยเนาะซึ่ง trigger เนี่ยจะเป็นเอ่อ ที พี trigger คือราคาแรกที่พอ Bitcoin มีการปรับตัวขึ้นผ่านราคาเนี้ย จะเริ่มมีการตั้ง ที พี ในราคาถัดไปให้นะครับอย่างเช่นอ่ะถ้าสมมติเอ่อเราตั้งเป็น สองแปดเก้า แล้วกันนะสองแปดเก้าเนาะอ่ะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยอันที่สองนะ ที พี Market เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเป็นขายที่ Market ไปเลยไหมหรือว่าจะขายเป็น ที พี Limit นะครับซึ่งถ้า Market ราคาแตะสองแปดเก้าปุ๊บขายเลยอัตโนมัตินะครับแต่ถ้าเกิดเป็น ที พี Limit เนี่ยเราสามารถตั้งขยับราคาขึ้นไปนิดนึงก็ได้อย่างเช่นเอ่อสองแปดเก้าห้าศูนย์นะครับถ้า Bitcoin ปรับตัวขึ้นมาที่ สองแปดเก้าศูนย์ เนี่ยจะมีการตั้งออเดอร์ขายให้เรา ที พี เนี่ยด้านบนก็คือ สองแปดเก้าห้าศูนย์ นะครับแล้วก็ตัว estimate พี แอนด์ แอล ก็คือ profit ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็จะคำนวณให้คร่าวๆว่าเราเนี่ยจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับในฝั่ง stop loss ด้านล่างเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยก็คือเราสามารถตั้งได้ทั้งสองอันเลยทั้งตัว เอส แอล trigger นะครับอย่างเช่นนะถ้าราคา drop ลงไปเมื่อกี้เราซื้อที่ สองแปดห้าศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมถ้าราคา drop ไปเป็น สองแปดสามศูนย์ศูนย์ นะครับจะมีการขายที่ Market ให้เราหรือว่าจะตั้งเป็นตัว limit ก็ได้นะครับเราตั้งเป็นตัว limit ที่ สองแปดสองห้าศูนย์ ก็ได้ต่ำกว่าใช่ไหมต่ำกว่าก็คือถ้า Bitcoin drop ลงมาที่ สองแปดสามศูนย์ศูนย์ เนี่ยนะครับตัว order ในการขายขายทิ้งเนี่ยนะครับหรือว่า stop loss เนี่ยจะตั้งให้เราที่ สองแปด สองห้าศูนย์ นะครับ อันนี้ก็สามารถกด confirm ได้ พอกด confirm ปุ๊บก็จะขึ้นมาเห็นไหมออเดอร์ค้างอยู่เพราะว่าราคาตอนนี้ยังไม่สามารถเข้าไปซื้อเข้าไป match ได้นะครับ ก็จะมีตั้ง summary ด้านล่างให้เราเห็นเนาะว่าออเดอร์ที่เราตั้งซื้อเท่าไหร่ สองแปดห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัว ที พี trigger นะครับ last ที่ สองแปดเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ เอส แอล trigger last ที่ สองแปดสามศูนย์ศูนย์ เห็นไหมก็จะตั้งขึ้นมาอย่างนี้ ซึ่งเราสามารถตั้งขึ้นมาหลายๆออเดอร์ก็ได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆสังเกตเงินใน available เนี่ยมันจะหายไป ห้าร้อยใช่ไหมเพราะว่าเราตั้งไปละมันก็จะมีการถูกนำไปสำรองใช้แล้วนะครับ คราวนี้ถ้าออเดอร์นี้เราอยากจะ cancel เรากด cancel ได้เลยเนี่ย cancel ก็หายไปเห็นไหมอ่ะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งขายคล้ายๆกันเลย เหมือนกันแค่กลับหัวกันนะครับ แค่กลับหัวกัน เวลาเราตั้งเนี่ยเราอาจจะตั้งขาย bitcoin ถ้าเกิดเรายังไม่มี bitcoin เนาะก็ไปโยกมาก่อนจากตัว funding ก่อนแหละโยกมาเนี่ยกด transfer นะครับปุ๊บ bitcoin เข้ามาแล้วนะครับ คราวนี้เราจะตั้งขายเราจะตั้งขายที่ สองแปดเก้าศูนย์ศูนย์ ก็ได้นะครับที่ ห้าร้อย เหรียญนะเขาก็จะคำนวณ bitcoin ให้เราเหมือนกันนะครับพอกดเสร็จปุ๊บก็จะมีเนี่ย ที พี เอส แอล ขึ้นมาเหมือนกัน ก็ลองตั้งกันดูได้นะอ่ะโอเค ประมาณนี้ ในฝั่งของลักษณะของ order นะ ตัว order ที่เป็น limit เนี่ยเราพูดไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีในฝั่ง market order ซึ่ง market order เนี่ยมันจะเป็นการขายไปเลยที่ตลาดกับซื้อไปเลยที่ตลาดก็คือราคาที่มีการตั้ง offer อยู่เท่าไหร่เนี่ยซื้อหมดเลย ซื้อรวบขึ้นไปเลย อย่างเช่น สมมุติถ้าเราต้องการจะซื้อ bitcoin ที่ market นะทั้งหมดเลยเต็ม max เนี่ยเราจะได้เราจะได้ bitcoin ที่เท่าไหร่ก็จะมีการคำนวณให้ไหม max buy ด้านล่าง ศูนย์จุดศูนย์หก ใช่ไหมครับ แล้วถ้าสมมุติเราลองดูในฝั่งของตัว Market ด้านขวาเนี่ยกระดาน Market ด้านขวาเนี่ยถ้าตัวราคาเนี่ยมันมีราคาแรกมันมีเพียงพอนะมันก็จะซื้อให้ที่ราคาแรกก่อน แต่ถ้าเกิดราคาแรกมีไม่เพียงพอมันจะซื้อไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอย่างบางคนเนี่ยกดแบบซื้อ bitcoin ที่แบบเอ่อ ยู เอส ดี ที ที่แบบสมมตินะหนึ่งล้านเงี้ยสิบล้านอย่างเงี้ยนะครับเวลาสมมติซื้อที่สิบล้านเนี่ยมันซื้อที่ราคาแรกไม่พออยู่แล้วเพราะเพราะราคาแรกมีขายแค่ หนึ่งจุดห้า บี ที ซี ใช่ไหมมันก็จะไล่ซื้อขึ้นไปเรื่อยๆให้เราจนครบนะครับมันก็เลยเกิดแบบเป็นแท่งใหญ่ๆที่มันพุ่งปี๊ดนะเพราะว่าเหมือนมีคนโยนเงินมาเนี่ยในปริมาณเยอะๆเกินกว่า offer ที่มันมีอยู่ นะครับอันนี้ก็เป็นความหมายเนาะคราวนี้พอเราเข้าใจแล้วแล้วก็รู้แล้วว่ามันจะซื้อขายยังไงเนี่ยถ้าเราอยากดู history นะครับเราก็มากดดูในนาฬิกาด้านขวาได้นะครับมันจะมี history อยู่นะพอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็สามารถเลือกได้ว่าเฮ้ยเรามีการออกออเดอร์ในประเภทไหนไปบ้างเนาะก็มาลองไล่ดูกันได้ รวมถึง history ตรงนี้ด้วยในการซื้อขายเนี่ยผมก็จะมีการซื้อขาย แต่นี้ไม่ในฝั่ง future เนาะอ่ามันก็จะรวมอยู่ใน history ในนี้ให้เราดูนะครับคราวนี้พอเสร็จปุ๊บเนาะสิ่งที่เราควรต้องรู้อีกก็คือ asset ที่อยู่ในตัวกระเป๋าเนี่ยถ้าเกิดบางทีเราเทรดไปแล้วเราไม่รู้ให้กระเป๋าในตัว trading เนี่ยมันมีเงินอยู่เท่าไหร่เราก็สามารถกด asset ตรงนี้ได้นะครับมันก็จะขึ้นมาให้เราดูเนี่ยมี บี ที ซี อยู่เอ่อ สี่พัน กว่าเหรียญนะครับแล้วก็ในฝั่ง ยู เอส ดี ที อยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันเนาะการใช้ spot ภาพรวมนะครับด้านขวาบนเนี่ยมีนิดนึงก็คือกราฟท่านเพื่อนแบบเฮ้ยไม่ได้ดูกราฟใน Trading View อะไรอย่างงี้เนาะอยากจะดูในตัวแอปพลิเคชันของ OKX เนี่ยก็สามารถดูได้นะครับด้านบนก็จะมีตัวแท่งเทียนให้เรากดสามารถเข้าไปดูได้เหมือนกัน ก็เลื่อนเนาะเลื่อนกราฟดูได้ดู time frame ต่างๆ time frame day time frame สี่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง อะไรเงี้ยก็สามารถใช้นี้ได้แล้วก็กดเทรดมันก็จะกลับมาที่หน้าเดิมนะครับฟังก์ชันก็จะมีประมาณนี้เนาะท่านเพื่อนที่มีข้อสงสัยก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามใน Discord นะครับใน Line Open Chat ได้นะครับหรือว่าทักมาส่วนตัวก็ได้นะครับ